สบายดีเด้อพี่น้องสะอึกก็สิมาตักส้มผักพี่น้อง ตักส้มผักส้มผักเฮาก็เป็นเรียบร้อยแล้ว คั้นเมื่อวานนี้พี่น้อง อันนี้ก็สะอึ่งก็ สิซับสิตักอีกพี่น้อง เฮ็ดจนครึ่งหม้อ ครึ่งนี้แหละตักให้เบาเขียวไปกินเวียกนำพี่น้องครึ่งนี้ท่านละตัก ก็สิมาตักซะอีก แซ่บพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอง วันนี้เราก็ตักน้ำใส่พี่น้อง วันนี้เราก็ตักแล้วเด้อพี่น้องส้มผักของเรา มันก็คือแกงป่าเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ แกงปลา กินกันหน่อไม้ส้ม เอิ้นไว้ส้มส้มผัก แกงเนื้อแกงผักกาดพี่น้อง อันนี้ส้มผักอีนี่ ผักฮีนบะ น้องฟังไทยเอิ้น ลาวเอิ้นผักกาดตด ยังมันส้มแห้งส้มหลายอยู่แต่บ่ส้มแห้ง ถ้ามันส้มแห้งมันจะออกสีเหลืองๆเนาะ คั้นกินเองก็แซ่บเนาะ เวลาเรากินน่ะ โหยอันเป็นงัวใส่จังน้อยโหยผงชูรสใส่จังน้อย แซ่บ พี่ก๊อฟตกกวนเฮารับเด้อพี่น้อง มื้อละเทื่อพนอน แซ่บพี่น้อง ส้มกำลังดีเลย บ่ส้มแฮง ส้มกะหล่ำก็แซ่บคือกันพี่น้อง แต่ว่ากะหล่ำมันแพงช่วงนี้ ผักเสี้ยนนะยังบ่เห็นมาขายพี่น้อง ค่อนข้างสิปลูกยากผักเสี้ยน กัดบักเผ็ดเนาะ เผ็ด เผ็ดแฮงลูก นัว ใส่แป้งนัว นัวพี่น้อง ค่อนข้างที่กินส้มหลายกว่าข้าวพี่น้อง มันแซ่บ ไข่เต็มเลย แซ่บเลยพี่น้อง คลิปนี้กล่าวว่าสบายดีเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า คลิปนี้กล่าวว่าสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย